โอเคขอเข้าเรื่อง เลยเนาะเพราะว่าเวลาน้อย อัปเดตหน่อยค่ะโปรเจกต์หลังจากนี้ ซีรีส์กับสนจะมีให้ดูไหม
โอ้หลายๆคนก็คงจะรอกันนะครับ
ใช
ผม่ก็รอเหมือนกันแต่ว่าณตอนนี้ยัง
เออ
ครับ ยังครับ ตอนนี้ก็โฟกัสในเรื่องของ ละครที่กำลังถ่ายทำอยู่
แสดงว่ากระแสเรียกร้องให้ยูโรกระแสเรียกร้องที่ให้ยูโรกระสนมามีจักรวาลของตัวเองอีกเป็นเรื่องเดี่ยวๆ
ครับผม อะไร จักรวาล
เออ
คือตอนนี้ก็ยังติดตามได้นะ ในเรื่องของชายทัวร์ชายแฟนคอนก็ยังมีอยู่นะครับผมก็ตอนนี้ที่ประกาศไปแล้วก็จะมีอิตาลีแล้วก็เม็กซิโกบราซิล ครับแล้วก็จะมีละแวกใกล้เคียงก็ยังมีอีกครับ ก็ยังติดตามสวนยูโรพร้อมไมอาโปได้อยู่ครับผมยัง
คือมันเกินฝันเราไหมคะกับการทัวร์ต่างประเทศของเราเอง
เกินฝันไหมก็จริงๆก็ไม่คิดไม่ฝันนะครับ ก็คือไม่คิดว่าตัวเองจะมีโอกาสได้ไปต่างประเทศ
อ่าฮะ เออ
ขนาดนี้ครับผมก็ได้เจอประสบการณ์ใหม่ๆที่เราต้องฝึกฝนตัวเองค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
อืม อืม
จากที่เราไม่เคยฝึกฝนในเรื่องของภาษาเนาะ
อืม
มันได้รับโอกาสตรงนี้มามันก็เลยค่อนข้างที่จะ ท้าทายแล้วก็ยากแล้วเราต้อง ทำให้ได้แหละเพราะว่าทุกคนทำได้หมดอย่างเงี้ยเราเหลือแค่เราคนเดียวครับ
อืมอย่าง
มันเป็นการไป
ปีนี้ปีม้าทองเราก็แบบ โกยเงินโกยทองตั้งแต่ต้นปีเลยอะไร
อ๋อแต่ว่าปีนี้ปีชงฮะ
อ๋อเหรอ
ครับเกิดปีชวดครับ ชงเต็มร้อยเลยฮะ
อุ้ย ชง 100%
จริงปะเนี่ย
ครับ
ด้วย
เออเออ
เต็ม
เอาแล้ว
เออ
ร้อย
ชงเลย
ฮะ ครับ
เข้า
เข้า
ชงจริงนะชงไหม
อ่ะ
ฮะ
เรารู้สึกว่าเป็นอย่างนั้นไหม
ครับเมื่อวานก็ชงทั้งคืนเลยครับ
เออ
เออคนละชงคนละชง
ชงกาแฟ
เออ
กินตอนคืนไม่หลับไม่นอนตื่น
เรา
อันนี้เป็นการไปทัวร์
เต้นตื่นเต้นฮะ
ระวังตัวยังไงบ้าง
ระวังคือตอนนี้ก็รอตรุษจีนอย่างเดียวเลยครับรอไปแก้ชงฮะ
อ๋อใช่มันต้องผ่านก่อนเนาะใช่ใช่ใช่
ครับ ต้องผ่านตรุษจีนก่อนฮะตอนนี้ก็กลัวอยู่ก็ระมัดระวังตัวเป็นพิเศษ
แสดงว่าเชื่อเรื่องนี้
ก็เชื่อก็ต้องเชื่อแหละ เชื่อไว้ก่อนฮะไม่เชื่อก็เชื่อก็ไม่เสียหายไม่เชื่อก็ไม่เสียหายเราเชื่อไว้ก่อนก็ไม่เสียหาย
อ่ะ อืมอืม
ก็ไปปัดปัดปัดปั๊บ
เออเออเออ
จะมีการ
ถึงขั้นต้องไปแก้อะไรที่ไหนไหมอ่ะ
จัดทริปจัดอะไรไปแก้
อย่างพี่หนิงเขาก็สายมูแล้วก็ทริปสายบุญสายมูกับพี่หนิงอะไรอย่างเงี้ยมีแบบไม่
ตอนนี้ยังครับแต่ว่าถ้าสมมติว่าไม่มีใครชวนก็คงต้องไปเองครับผมวัดจีนก็ค่อนข้างเยอะ
เออ
อ่า
นะฮะ search ใน ChatGPT เอาก็ได้ครับผมว่าที่ไหนสามารถที่จะไปแก้ชงได้
ค่ะ เออ
ครับ
จริงๆเราก็เครียดกับเรื่องนี้อยู่
เออกังวลไหม
ฮะดูกังวลขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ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 
ไม่เราเชื่อประมาณหนึ่งเฉยๆครับแต่ว่าเราก็ทำเราไม่ได้เครียดขนาดนั้น
ก็เพื่อความสบายใจแหละ
สายตามันออกเหรอ
เรื่องประมาณหนึ่งแต่ก็ทำว่ะ
ครับทำ
ไม่แล้วไปเช็ค
แต่จริงได้เช็คดวงตัวเองไหมล่ะ
เออเช็คดวงไหมล่ะว่าต้องระวังอะไรเป็นพิเศษเพราะว่ามันชงด้วย
อ๋อไม่ ได้เช็คครับแค่รู้ว่าปีชวดชงเฉยๆยังไม่ได้เช็คเดี๋ยว
แต่ว่าพอ
ถ้าคุณพี่ถามอย่างเงี้ยเดี๋ยวจบนี่
ต้องเช็คละ
ไปละ
ครับต้องถาม
เริ่มละ
อันนี้ข้ามปีมาหลายวันแล้วมันมีอะไรที่แบบเอ้ย
เออ
รู้สึกถึงการ
ที่เป็นสัญญาณอะไร
เหตุการณ์ต่าง
เปลี่ยนแปลงอะไรไหมเออ
เตือนเราบ้างยัง
ยังไม่มีครับ ยังไม่มีผมคิดว่ามันเริ่มชงหลังตรุษจีนมาฮะ
อาจจะเป็นอย่างนั้น
ใช่ใช่ตอนนี้ยังไม่ชงตอนนี้ยังแบบโปร่ง
เออยัง
ครับอีก
แสดงว่าเราเช็คแล้วเราเช็คแล้วที่ผ่านมามันยังไม่มีอะไรที่แบบ เอ๊ะอะให้เราแบบว่าเอ้ยใช่เปล่า
อ๋อยังไม่มีครับยังไม่มีครับยังสะดวกสบายใช้ชีวิตคล่องแคล่วปลอดโปร่งมีความสุข
ยังสบาย อ่า
ครับผม
แบบนี้ต้องวางแผนเลยไหมว่าแบบเออไปแก้ชงที่ไหนเพื่อให้ตัวเองสบายใจจะได้ไม่กังวล
อ๋อคงไม่ได้ขนาดนั้นก็คงจะวัดที่เขา เลื่องลือกันหรือว่า search ในเน็ตใครเขาไปแก้ชงกันที่ไหนก็อาจจะไปที่นั่นประมาณนั้นครับไม่ได้จริงจังเหมือนผู้จัดการผมขนาดนั้น ถ้าเขาชอบไป แก้ชงคนอื่นเขาวัดเดียวผู้จัดการผมไป5 วัด
อ๋อ
ผมวัดเดียวพอแล้วฮะ
เออแล้ว
แต่บางคนเขาชงแล้วดีนะของเราแบบเออมัน
เออมันมี
อ๋อเหรอ
มีชงแล้วดีด้วยนะ
มันมีชงดีไง
เออ
มันเหมือนกับเบญจเพสดีเบญจเพสอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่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 
อะไรไง
อ๋อผมก็หวังว่าอาจจะให้เป็นอย่างนั้นครับ
เออเรามีของแบบพวกเป็นเครื่องรางอะไรพกติดตัว
ตามความเชื่อ
ไม่แต่ก่อนเคยมีฮะเดี๋ยวนี้ไม่เดี๋ยวนี้ชอบเดินตัวเปล่า
เออเพราะว่า
แต่ สะดวกสบายฮะแต่ว่าถ้ามุติปีชงเนี้ยถ้ามุติมันเกิดเหตุการณ์อะไรก็อาจจะต้องกลับมาพก
เออเช่นอะไรบ้างที่เราแบบพกอะไร
ครับ โอ้ยผมพกเยอะแต่ว่าผมพกในเรื่องของศาสนาพุทธ
เออพญานาคอะไร
พระอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เป็นพระแล้วก็จะเป็น ในเรื่องของพวกเบี้ยแก้อะไรอย่างเงี้ยก็มีปลัดขิกก็มี
เออ เออ
ใช่ก็จะพกพวกนี้อยู่
เยอะอยู่นะ
ทางผู้จัดการแนะนำบ้างไหมคะแบบไปถึงว่าแบบให้แบบของยึดเหนี่ยวจิตใจเราเพราะว่าเราก็เดินทาง
เยอะ ผู้จัดการจะพกแต่ปลัดขิกอย่างเดียว ใช่แต่ผมจะพกในเรื่องของเบี้ยแก้ด้วยอะไรด้วยครับ
แก้วด้วยเนาะ
ครับ
อันนี้คือซึ่งหน้านะอันนี้คือซึ่งหน้าเออ
<laughs> กอดอกแล้วเครียดแล้วเครียดแล้ว ฮะ
ก็เอาเป็นว่าปีนี้ก็ขอให้มีชงดีแล้วกันเนาะ
เออ
อย่างนั้นไหม
ครับขอครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ฮะ
อย่างปีนี้สิ่งที่ได้ไปต่อใน2026ของยูโรคืออะไรคะ
โอ้ก็ได้ไปต่อทุกอย่างเลยนะ
สิ่งที่ได้ไปต่อ อย่างเช่น
อย่างเช่น
งานแน่น
หน้าตาดี
เออ
อันนี้เรามั่นใจว่า
ดีขึ้นเขาตามมา
มั่นใจเลย
ตามมาอยู่เรื่อยครับผม
มาทุกปีอยู่แล้ว
ฮะเขาตามมาเขาไม่ทิ้งเราไปไหนอยู่แล้วในเรื่องของหน้าตาดี
เออ เออ
ฮะ
เออปีนี้
นี่ขนาดปีชงวะเนี่ยยังหน้าตาดีอ่ะนี่คิดอยู่
เออ
เออ
ปีนี้หล่อกว่าปีที่แล้ว
เหมือนกัน ครับตามมาแล้วก็เพิ่มขึ้นด้วยฮะ
อืมอัน
เกิดการพัฒนาในเรื่องของความหล่อความหล่อ
อ่าอันนี้ก็คือส่องกระจกก็คือเห็นเลยว่าแบบหล่อขึ้นแบบมันประจักษ์
มันประจักษ์ชัดเจน
ชัดเจนเถียงไม่ได้
ครับผมไม่รู้จะพูดคำไหนเหมือนกัน
เออเพราะมันอยู่แล้ว
ฮะ
ยอมรับไปเลย
ความมั่นใจด้วยว่าที่ได้ไปต่อความมั่นใจ
ครับ ความมั่นใจครับมั่นหน้า <laughs> มั่นหน้ามาจากไหนไม่รู้ตอนแรกหล่อตามมาเฉยมั่นหน้ามาใหม่ฮะ
หล่อแล้วสาวหมวยก็ยังเป็นสเปคเหมือนเดิมไหมคะ
แต่ว่า
อะไรนะฮะ
สาวหมวย
สาวหมวย
ยังเป็นสเปคเหมือนเดิมไหมสเปคเราเป็นยังไงต่อไปนะ
ผม สเปคเราเป็นยังไงต่อไปเหรอ
ไม่ต้องมองหน้าพี่คนนั้นแล้วตอบนะ
สเปคเรายังเหมือนเดิมไหม
ไม่ต้องมองหน้าพี่คนนั้นแล้วตอบเดี๋ยวเขาเขิน
ผมไม่มีสเปคอะสิ
เออ
ใช่ครับ
ไม่มีเหรอ
จริงๆด้วยวัยของเรามันยากไหมกับการเลือกสเปคหรือต้องการหาคนที่แบบจริงใจหรือแบบคุยรู้ตัวลงตัวอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่มีโอกาสได้คุยกับใครเลย ใช่ก็
พี่โสด
พี่อะไรนะ
เราเล่น
ฮะ
เราเล่น
ไม่แล้วแบบ
ยังไงเออแบบ
แล้ว สวยสายฝอหน้าไทยตัวสูงหรืออะไรเงี้ย ชอบแบบไหนอ่ะ
ชอบแบบไหนเหรอ ก็ชอบสูงสูงก็ได้
อ่
ครับ
ก็ได้
ชอบสูงสูง
เอานิสัยใจคอเหรอคะเราชอบผู้หญิงแบบไหน
ฮะ นิสัยใจคอเหรอ
อ่าเก่งหรือว่าแบบ
ตอนนี้ไม่
ไม่
ยังครับ
เออไม่โฟกัสเรื่องความรักเลยตอนนี้
ครับเพราะว่าตอนนี้งานก็ไม่มีให้โฟกัสไงตอนนี้ว่าง
อุ้ยปีนี้เรางานเยอะนะหลากหลายด้วยอ่ะ
โอ้ครับขอบคุณครับ ครับก็มีเรื่อยๆครับผมก็มีละครเดี๋ยวจะมีซีรีส์มั้งก็รอติดตามครับ
นี่ขนาดบอกไม่มีงาน
มีภาพยนตร์ครับ
นี่ขนาดบอกไม่งานเดี๋ยวละครก็ต้อง
แล้วเนี่ย
ถ่าย
ครับใช่ครับ
อย่างเทศกาลดนตรีผู้จัดการเพิ่งม่วนจอยเฟสไปพี่ก้องพี่เบิ้ลก็จัดไปแล้วอะไรเงี้ยเรามี
หนัก
plan ไหมแบบกับเข้มกับยูโรจะจัดเป็นโปรเจกต์ต่างๆคอนแบบ festival อะไรอย่างเงี้ย
ผมไม่ได้มีบารมีที่จะจัดงานได้ขนาดนั้นครับ
ผู้จัดการเขาจัดนะ
ผมยังเป็นเด็กในเขาบารมีสูงฮะ
เออ
ใช่ครับผมยังเป็นเด็กตัวเล็กๆที่แบบมีโอกาสถ้าใคร จ้างงานก็อาจจะไปร่วมงานถึงขั้นจัดงานก็อาจจะยัง
อืม
ครับไม่ถึงขั้นนั้น
ก็ไปร่วมจอยก่อน
ไปร่วมจอยก่อนครับไปแสดงความยินดีของแต่ละท่านไม่ว่าจะเป็นพี่ก้องพี่เบิ้ลรวมถึงคุณตั้มอะไรเงี้ยครับก็จัดกันเริ่มเติบโตกันเป็นผู้ใหญ่แล้วเริ่มร่ำรวยร่ำซำกันแล้ว
มันมีภาพ เออ มันมีลุคหนึ่งที่เขาแชร์กันแบบว่าลุคกล้าวใจมากเสื้อยืดหนวดอะไรอย่างเงี้ย แอบเห็นในโซเชียลบ้างไหมแบบแฟนๆเขาแบบชื่นชมแบบ
ครับก็เป็นลุคสบายๆแล้วกันเราถือว่าเราไปเที่ยวเราไปพักผ่อนเนาะคือพอดีผู้จัดการผมจัดงานเงี้ยเราก็ไปชิลๆไปขำๆอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่ได้แต่งตัวอะไรมากแต่ ก็ขอบคุณแฟนๆแล้วกันที่ชื่นชอบในความธรรมชาติครับผมก็ขอบคุณมาก นะฮะ
โอเค ไหม น่าจะหมดเวลาแล้ว
โอเคค่ะ
โอเค
PR เริ่มแบบนี่แล้วนะ
ขอบพระคุณอย่างสูงครับ
ครับ พี่เราเดี๋ยว
ถ่ายรูปถ่ายรูป
insert ข้างหน้าก่อนเดี๋ยว insert เอากล้องหน้า
อินเสิร์ตก่อนลูก
ได้จ้ะได้ครับ
ก่อนนะ
เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะ
ได้เลยพฤหัสปะ
ได้เดี๋ยวก็เจอนะ
วันที่ฮะ
พฤหัส
22เนาะ
จัดที่ไหน
ไอคอนปะไอคอน
โอเค โอเคตอนนี้มา หนึ่ง
เดี๋ยวมาตรงนี้
อ่ะตอนนี้ต่อจ้า โอเค
ครับ
ยูโรอ่ะ อ่ะตรงกลางก่อน แล้วอย่ามานี้พี่ตรงกลางก่อนตรงกลางก่อน ต้องอยู่ อ่ะ